วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าวัน พุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดูการเลี้ยงหอยเชอรี่ในบ่อดินนะครับ เป็นหอยเชอรี่ พันธุ์พื้นบ้านเรานะครับ หลังจากที่ เรา ติดกระแสหอยเชอรี่สีทอง กันนะครับ วันนี้หอยเชอรี่ธรรมดาเราก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ ก็ราคา ไม่แพ้กันนะครับ หอยเชอรี่ บ้านๆเราก็เลี้ยง ในบ่อดินแบบง่ายๆนะครับ โดยการให้ผักตบชวานะครับ ปกติผักตบชวาเราจะเต็มหมดนะครับ ตอนนี้หอยก็กินหมดแล้วนะครับ มาดูหอยเชอรี่ บ้านๆเรานะครับ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นหอยนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะมืดสักหน่อยนะครับ อยู่ข้างล่างมีแต่หอยนะครับ เป็นหอย เชอรี่พันธุ์พื้นบ้านนะครับ แล้วก็เป็นพันธุ์ผสม หอยปังหอยนานะครับ ตอนนี้หอย ก็ เป็นลูกผสมเยอะแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ลูกหอยนะครับ ลูกหอยเชอรี่ ก็มีทยอยขึ้นมาไข่บ้างนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูการ เพาะพันธุ์ เพาะไข่นะครับ ไข่หอยเชอรี่ธรรมดานะครับ ในกระสังนะครับ เราก็จะเก็บ ขึ้นมาฟักในกระสังเพื่อที่จะอนุบาล ขุนต่อนะครับ ให้เป็นหอยรุ่นนะครับ เราก็จะปักไม้ไว้ รอบๆบ่อแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ ดึงไม้ไปมัด ไว้ในกระสังนะครับ เพื่อที่จะให้ หอย ที่ ฟักออกจากไข่นะครับ หล่นลงในกระสังนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปขุนต่อนะครับ เป็นการแยก แยกลูกหอยออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นกระสัง เพื่อที่จะ ให้ไข่ฟักลงในนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงในกระสังก่อนนะครับ ให้ขุนให้เขาโตก่อนนะครับ ค่อยจะเอาลงในน้ำนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน ศัตรูของหอยนะครับ ก็คือพ่อแม่พันธุ์เขานะครับ เขาก็จะกินลูกเขาบ้างนะครับ หรือว่ามี นกปากห่างนะครับ ช่วงนี้กำลังเยอะนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่ในบ่อดินก็ถือว่า สะดวกนะครับ สะดวก แล้วก็ไม่ต้อง ลงทุนสูงนะครับ หาพันธุ์หอยมาปล่อย หรือว่าเก็บไข่หอยมาฟักแบบนี้นะครับ นี่เป็นการ ฟักแบบง่ายๆนะครับฟักแบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ หอยเราก็เต็มไปหมดนะครับอยู่ใต้น้ำมีเยอะนะครับเวลาจะเก็บ เราก็ดึงผักตบชวาขึ้นมานะครับเขาก็จะติดอยู่แถวรากผักตบนะครับ ไปชมบรรยากาศ รอบๆบ่อนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง เตรียมตัวเข้าไปทำงานเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็สายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆผู้สนใจในการเลี้ยงหอยมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สอง แปด เก้า สอง หก เกษตรวันหยุดภานุนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ